Awakening Golden Key Podcast วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาร่วมฟังโอวาทดีๆ จากครูบาอาจารย์เพื่อการตื่นรู้เจริญปัญญาทางจิตวิญญาณด้วยกันนะครับ
น้อมจิตระลึกถึง พระพุทธบารมีธรรมของพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแบบที่เราคุ้นเคย มองเข้ามาที่ตนเอง แล้วเห็นตนเอง ว่าอยู่ณเบื้องหน้า พระองค์ท่าน เสมือนหนึ่งเราได้ปฏิบัติบูชา ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้ จนกลายเป็น อัธยาศัยที่เราทำได้ง่าย อยู่ที่ไหน ก็จะเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อยู่ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะ เราตั้งใจเพื่อที่จะปฏิบัติบูชา ก็ถือว่าเป็นการบูชาสูงสุด เมื่อทุกคน น้อมจิต ระลึกถึงพระพุทธองค์ได้เป็นอย่างดีแล้ว เชิญทุกคนเข้าห้องเรียนของตนเอง ทำอจินกรรมประจำวันนี้ ต่อยอดจาก บัลลังก์ก่อนหน้านี้ เข้าห้องเรียนของตนเอง หมายถึงการคูบัลลังก์หลับตา หรือการหมุนกงล้อแห่งการตื่นรู้ หรือแม้แต่การนำความตื่นรู้เครื่องมือในการเจริญสติ ไปใช้ในการดำรงชีวิตในทุก กิจกรรม ก็ถือว่า เราได้เข้าห้องเรียนของตนเองแล้ว เช้านี้ เมื่อทุกคนเข้าห้องเรียนของตนเอง ทุกคนรู้ว่าตอนนี้เรากำลัง อยู่ณเบื้องหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธโคดม การปฏิบัติของเรา ก็จะเป็นการปฏิบัติ ที่มีกำลัง เพราะว่าเรา ทำ ด้วยการเข้าถึงสิ่งที่พระพุทธองค์สอน แล้วทำให้เรารู้สึก คำสอนของพระองค์ที่อยู่กับเรา ผ่านการลงมือทำ เป็นการเชื่อมต่อกระแสความสำเร็จ ที่พระองค์นั้นส่งมาสู่เรา กระแสธรรมที่พระพุทธเจ้า ทำได้ ก็จะมาเป็น กำลังที่จะทำให้เรา ทำสำเร็จ ตามรอยธรรมพระองค์ท่าน ในทุกๆอิริยาบถของการดำรงชีวิตประจำวัน ถ้าเราอาศัยอัธยาศัยยามเช้าแบบนี้ มาประกอบ หรือนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตระหว่างวัน เราจะเป็นมนุษย์ผู้ที่ สามารถเข้าถึงธรรมได้ทุกๆเวลา ให้ทำอย่างนี้ทุกวัน และในทุกๆวันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงเจ็ดวัน จนถึง เป็นเดือน เป็นหลายเดือน เป็นปี จนกระทั่งถึงเจ็ดปี หากเรามีอัธยาศัยการเจริญสติแบบนี้ต่อเนื่อง ช่วงเวลาระหว่างเจ็ดวันถึงเจ็ดปี จะเป็นทุกๆวันที่พวกเรา จะสำเร็จธรรม ก็คือการบรรลุเข้าสู่ ความสำเร็จ ในการเข้าถึง การเปลี่ยนชีวิตจากจิตปุถุชนเป็นอริยจิต การอาศัย กัลยาณมิตร หรือหมู่คณะญาติธรรม ที่มีอัธยาศัยคล้ายๆกัน แล้วทำสิ่งดีเดียวกัน ก็จะทำให้เรามีกำลังเพิ่มขึ้นในการดำรงชีวิต ไม่ว่าเราจะเผชิญกับวิกฤตใดๆ ในพีพีลบตัวใหญ่ที่เป็นมรสุมชีวิต ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไงก็ต้องเผชิญ เราก็ยังเห็น ว่าตนยังอยู่ในเส้นทางที่ดีงามอยู่ เราอ่อนกำลังที่สุด พอเราหลับตาหรือเรา เจริญสติในอิริยาบถใดๆ เราก็เหมือนได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้า พุทธบารมีธรรมของท่าน ซึ่งอยู่ใน คลื่นกระแส ในทุก มิติของโลกใบนี้ ก็จะเมตตาเพื่อแผ่มาสู่เรา เราก็จะฟื้นกำลังของเราขึ้นมาได้อย่างเร็ว และอัศจรรย์ เมื่อเราใช้ชีวิตร่วมกันกับหมู่คณะที่เป็นญาติธรรม เราได้เห็น กำลัง ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ของแต่ละคน เมื่อมาพบกัน ก็เติมกำลังให้กันอีก เมื่อได้สนทนา ก็เป็นการสนทนาที่มีแต่ทางออก มีแต่การยกระดับ ไม่ได้เป็นการสนทนาที่ดึงกันลงสู่ที่ต่ำ เป็นบทสนทนาที่ให้กำลังใจ และทำให้เรากลับคืนมาสู่เส้นทางที่เป็นทางสายเอกทุกครั้ง บทสนทนาแบบนี้ หากเราได้พบกับใคร ได้สนทนาในเรื่องดีๆดังที่กล่าวไป ก็เท่ากับว่าต่างฝ่ายต่างเป็นมิตรที่ดีต่อกัน มิตรนี้เป็นมิตรแท้ แม้นมีเพียงหนึ่ง เราก็ได้ชื่อว่าได้พบบุคคลผู้ประเสริฐในเส้นทางของชีวิตแล้ว แต่ต่อให้ไม่มีใครที่เราจะได้สนทนาด้วย หรือเราไม่ปรารถนาสนทนากับใคร เราก็ยังได้ชื่อว่าได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ชื่อว่าเป็นมิตรผู้ประเสริฐที่สุด ขอเพียงเราปฏิบัติ เราก็จะเห็นท่าน คอยให้กำลังใจเรา และสิ่งที่อยู่หลังกำลังใจนั้น ก็คือเรื่องของสติปัญญาทั้งหมด เมื่อเราตั้งหลักได้ เราดำรงชีวิต ในเส้นทางที่ถูกต้องชอบธรรมไม่เสื่อมถอย เรานี่แหละ ที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของทุกคนที่พบเรา และพลังของเราที่มีพลังของพระพุทธเจ้าคอยเผื่อแผ่มาให้ เราจะดำเนินตนไปในที่ใด เราก็ไปเปลี่ยนคลื่นกระแสที่เป็นลบทั้งหลาย ให้กลายมาเป็นบวก ลบนี้หมายถึงกระแสของมารคือตัณหา บวกนี้หมายถึงกระแสของแม่คือสติ พลังของพระพุทธเจ้าหมายถึงกระแสแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ที่เป็นพลังที่ผ่านคำสอนของท่าน อันเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ดังที่พระองค์ตรัสไว้ การใช้ชีวิตในหนึ่งวันของพวกเรา แล้วทำซ้ำทำเป็นอาจินกรรมในเส้นทางที่เป็นการดำเนินไปบนทางสายเอกและทางสายกลาง การใช้ชีวิตแบบนี้จะทำให้เราแตกต่างจากคนเดิมที่เราเคยเป็นผู้ที่หลงทางตลอด เราก็จะเป็นผู้ที่แม้นมีเรื่องราวที่ต้องสะสาง มีเรื่องราวที่ต้องเผชิญด้วยกฎแห่งกรรม เป็นวิบากกรรมที่ติดตามมาแสดงผลจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน เราก็จะมีกำลังที่จะเดินต่อไม่หลงทาง หากเราจะล้มหรือเราจะเหนื่อย เราก็จะอยู่บนทาง แค่หยุดพัก ตั้งหลัก แล้วก็ไปต่อ แต่จะให้เราเสียคน กระโจนออกนอกเส้นทางสายเอก ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเส้นทางเหล่านั้นเราเคยเดินมาแล้ว ไม่ใช่คำตอบของชีวิต เราจึงเลือกเดินบนเส้นทาง ของการ เป็นผู้มีสติ อยู่กับพุทธบารมีของพระพุทธเจ้า อยู่กับมิตร ที่ประเสริฐ ยิ่งใครที่เดินบนทางสายกลางได้แล้ว ก็เป็นบุคคลที่สบายที่สุด เพราะพึ่งตนเองได้ มีพลัง ที่ไม่เสื่อมถอย และมีความ มุ่งมั่นที่จะไปต่อ ให้สุดทางสายกลางด้วย ชีวิตแบบนี้ยิ่งประเสริฐ เป็นชีวิตที่ผ่านเส้นทาง ของการเดิน จากที่เป็นคนหลงทางมาก่อน แล้วเดินบนทางสายเอกได้ แล้วไปจนสุดทางสายเอก ก้าวสู่ทางสายกลาง และเดินให้สุดทางสายกลางได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายอย่างเรา ไปในเส้นทางแบบนี้ เครื่องมือที่เราใช้ ก็คือคำสอน ทั้งปวง ที่เรา ค่อยๆเรียนรู้ไปตามลำดับ ก็จะอยู่กับเราไป จนสุดทางทั้งสองสาย ทั้งสายเอกและสายกลาง ชีวิตที่เหลืออยู่จากนี้ไปของพวกเรา หากพวกเรา นำบรรณาการที่มอบให้ในเช้าวันนี้ มาขบคิดพิจารณา แล้วนำมาปรับใช้ ให้กับตนเองจริงๆ พวกเราก็จะเป็นมนุษย์ ที่เป็นผู้ประเสริฐ สูงสุดได้ และให้ระลึกว่า ชาตินี้เรามีโอกาสแล้ว อย่าปล่อยโอกาสนี้ไป ให้อธิษฐานเป็นชาติสุดท้าย ในการได้เกิด มาในการเวียนว่ายตายเกิด ที่หลงทางมาตลอด แล้วอธิษฐาน จบภพชาติอย่างสง่างาม เดินตามพระพุทธองค์ ในเส้นทางที่เราทำอยู่ให้ถึงที่สุด กำลังบุญที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ เป็นกำลังบุญ ที่เติมเข้าไป กับกองบุญใหญ่ที่สามัคคีกันทำด้วย ปฏิบัติผู้เดียวก็ประเสริฐ ปฏิบัติร่วมกันยิ่งประเสริฐ แล้วถ้าในขณะที่ปฏิบัติอยู่นี้มีผู้บรรลุ อยู่ในทางสายกลางแล้ว ย่อมประเสริฐอย่างยิ่ง หากเราบรรลุธรรมเอง ในขณะที่ปฏิบัติร่วมกัน ก็แปลว่าประเสริฐที่สุด ขอให้เช้าวันนี้ พวกเราได้เป็นผู้ที่ได้สร้างบุญให้กับตน แล้วนำมากองไว้เป็นกองบุญใหญ่ เพื่อที่เราจะได้ ทำอจินกรรมประจำวันนี้ ให้ดียิ่งกว่าเดิม แล้วให้ระลึกถึงบุญที่ทำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันที่นี่หรือจากที่นี่ไป ก็ให้มีบุญนี้ติดตามเราอยู่ตลอดเวลาให้ระลึกอย่างนี้